สำหรับจุดกังหันลมที่ทุกท่านได้ถ่ายรูปเมื่อสักครู่นี้ เป็นจุดที่ได้รับความนิยมมากที่ใช้เป็นสถานที่ถ่ายละครทำโฆษณาและมิวสิกวิดีโอหลายๆเรื่อง
คือเราไม่ได้ถ่ายอาหารลงเลย
และระหว่างที่เราจะเดินทางไปจุดต่อไปก็คือ Movie House ทุกท่านจะเห็นโรงเรือนสีขาวทางด้านซ้ายมือ โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนที่เราจัดทำขึ้นเพื่อแสดงวิธีการเพาะปลูกและเพาะพันธุ์องุ่นทางไร่ วิธีการปลูกองุ่นทางไร่สำหรับปลูกในโรงเรือนแห่งนี้เป็นพันธุ์องุ่นที่ค่อนข้างหายากที่เราทำการปลูกในไร่แห่งนี้ค่ะ หลังจากที่เราผ่านโรงเรือนสีขาวมาแล้ว ทุกท่านคงจะเห็นองค์พระแกะสลักในเขาชีจันทร์ที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ องค์พระแกะสลักเขาชีจันทร์เป็นสถานที่ที่สำคัญทางศาสนาอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับไร่องุ่น องค์พระแกะสลักแห่งนี้สร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมความสูงขององค์พระและบัลลังก์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร เป็นพระพุทธรูปแกะสลักที่หน้าผาเป็นรูปองค์พระและลายเส้นเป็นองค์แรกในเมืองไทย
สุดยอดสุดยอดครอบครัวเราสุดยอด
และมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก การออกแบบใช้วิธีการออกแบบองค์พระลงบนผาด้วยระบบแสงเลเซอร์ เป็นภาพลายเส้นผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ยิงไปยังหน้าผาเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกัน และสำหรับที่จุด Movie House แห่งนี้ ทุกท่านจะได้เห็นองค์พระแกะสลักได้อย่างชัดเจน
อันนี้ชมต้นองุ่นใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเขาเปิดให้ ชวบ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเห็นเห็นองุ่นฮะของแท้แท้เลยครับคุณผู้ชมครับ <laughs> องุ่นครับอ้าว อ้าว อ้าวแม่ถ่ายว่าอ้าว เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ
หนึ่งสอง
เห็นไหมฮะ ก็จะมีจุดแหล่งต่างๆนะฮะใครโทรเข้ามาก็ไม่ทราบนะฮะเรายังไม่รับสายนะครับปัดไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็งานลูกทัวร์เราก็ไล่มาแล้วนะฮะ เริ่มดูนะครับ เป็นไงครับเดี๋ยวเราจะพาคุณชมนะฮะระวังนะฮะเอาระวังเอาหุ่นชนหัวนะฮะ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยอย่าเลย ห้ามกินนะฮะลูกละร้อย ห้ามนะห้าม ขออันนี้หน่อย ถ่ายถ่ายถ่ายเอาเดี๋ยวถ่ายถ่าย
เอาหนึ่ง
เหี่ยวแล้วเหี่ยวแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไม่ไม่เราถ้าเราทำเงี้ยเดี๋ยวนะทดสอบนะ
ว้า เข้าเลย
ไม่เอาไม่มีใครถ่ายให้เราอ่ะโอ้ย
แต่อึ้งกระทะ
ไอ้ลูกนี้สงสัยไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไม่มีคนกินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปงับไอ้นู่นแหละลูกน้ำเต้าอ่ะ
ไม่ไม่ใช่มีไหลมีไหลคน <laughs> มีคนไหลงับแล้วเนี่ย
เห็นไหมฮะเอ้า นี่แหละครับเป็นอะไรที่แบบ
น่าเด็ดกินเนาะ
อย่าห้ามกินองุ่นจริงๆใช่ไหมฮะเนี่ย
ได้จริง
จริงนะครับคุณผู้ชมครับองุ่นจริงๆนะฮะ
องุ่นจริง ไม่ใช่องุ่นปลอม
เราต้องย่อเข่าเพราะว่าเถาวัลย์ที่เราเห็น
สายย่อค่ะสายย่อ
นะฮะสายย่อถูกต้องนะฮะ
ใส่ใส่ยาวเหรอ
เป็นไงครับสาวเมืองกาญจน์โอเคไหมฮะถูกใจไหม
ถูกใจมากค่ะมีองุ่นให้ดูนะคะมีบรรยากาศให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายต้องมา
นะครับ นะครับ ต้องมานะต้องมานะบอกนะเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปภาพนี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
ทดลอง ค่ะ